สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่น map What the นะครับ เย้วันนี้ผมก็มาเกเอ้ย วันนี้ผมก็มาเล่นกับเกสองคนนะครับ
ด่านแล้ววะ
อี next map เหรอ
ด่านด่านเขากินคนปะ
เดี๋ยวนะแล้วใครแล้วใครมันแล้วใครมันกดภัยพิบัติเพิ่มวะ
<laughs> นั่นดิ
ฮะ
โอ้ย อะไรอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เพิ่มตั้งห้าอันเลยนะเว้ย
ใคร คืออะไรอ่ะ
มาดูกันครับเขาจะตันอ่านภาษาอังกฤษเอาไหมครับคุณต๊อด มาทายกันเขาจะอ่านภัยพิบัติคราวนี้เป็นว่าอะไร
มาขุดเหมืองดีกว่าปัก
ใช่ คุณเหมืองดีกว่า
มา
ปัก ปักปักปัก
อะไรวะหน้า
ทำงานทำงาน
ทำงานแรงงานทาส
แป้ง
<laughs> แต่งแต่งแต่ง
แป้งแป้ง แป้ง
ตั้งตั้งเราขอไปสูดอากาศข้างนอกแป๊บ
เขาบอกว่าในถ้ำอ่ะมันจะดี
โอ้ อะไรเดี๋ยวทำไมมืดครึ้มแปลกๆ
อุ้ยอากาศข้างนอกหอมมากเลย
โอ้เรามานอนในบ้านดีกว่า
โอ้ยฝนตกฝนตกว้าว
ไม่ใช่ความตกฟ้า ไอ้มีฝันวะ
เออใครเปิดภัยพิบัติวะ
เออ มาดูมาดู มาดูตรงเตาแบบปฏิกรณ์
เครื่องร้อนจีอ่ะ
บาดเลยนะเว้ย
ปรับภัยพิบัติ
ไม่รู้ว่ารัวมันจะมันเครื่องจะเป็นอะไรวะอยากรู้เชิญเพิ่มเชิญเพิ่ม
เราเจอเราเจอคนหนึ่งเว้ยขอเพิ่มปฏิบัติไอ้หมื่นกว่าหมื่นกว่าเว้ย
ทุกคนช่วยกันเพิ่มช่วยทุกคนช่วยกันเพิ่มเพิ่ม
ปรับรัวๆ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 ยี่แปดมันมันตันได้แค่ยี่แปดสามสิบเหรอเฮ้ยตันได้เรื่อยๆ
มันมีคนเลยกดยาก ควันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
สวาคุโด
อินเดีย
หกสิบเจ็ด
เอาเอาบัง
อาบังขายโรตี
เอาบังขายรถ
เฮ้ยเออมันปรับรถอ่ะมันปรับรถ
หกสิบเจ็ด
เครื่องว่ามันเกิดมันไง
ภัยอะไรอ่ะภัยพิบัติเหรอ
ใช่
โอ้โห
กี่ภัยพิบัติวะ
แล้ว
กี่ภัยพิบัติเนี่ย
เรียกกำหนด
ไม่เยอะกว่าภัยพิบัติอีกเยอะกว่าเก้าภัยพิบัติ
ตอนนี้อาถรรพ์ละแต่
ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเห็นแต่หน้าจอตรงกลางเนี่ย
ทุกคนทุกคนเรารู้ว่าตรงไหนปลอดภัยสุด
ตรงไหน
รถตุ๊กตุ๊ก
ใช่หรอ
เขาบอกว่า คนดีย่อมไม่คนดีย่อมมีชีวิตรอดไม่ตายง่าย
มาเราจะยืนเราจะยืนกลางแจ้งเลยเว้ย
โอ้เรานั่งแบบเรานั่งในคอมอ่ะ
เรานั่งเรานั่งอยู่เรานั่งอยู่ในรถตุ๊กตุ๊ก
โคตรหนาวอ่ะ
โอ้โห
อะไรวะ
โม
โมไอ
อะไรเนี่ย
โมไอ
มีกี่ภัยพิบัติวะเนี่ย
โอ้ย
โว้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 เฮลมีพี่
แอะ
อะไรวะเนี่ย มีภัยพิบัติ
ใช่
โอ้ยแหลก
วะ เราเจอภัยพิบัติ
โคตรแหลกเลยอ่ะ โอ้
เราดูข้างบนด้วยดิบอลลูน
โอ้หน้าจอสว่างจิ๊บเลยทั้งสึนามิก็มา
โอ้โห
มีก้อนขี้อะไรด้วยไม่รู้อ่ะ
เออ
เขาอะไรมันลงมาเต็มๆแล้วระเบิดโอ้มีไฟวะเนี่ยร่มชูชีพแบบเนี้ย
Free Fire
มีก้อนอุกกาบาตมาด้วย
มีเครื่องลบปันไฟด้วยว่ะ
เพราะ ต้นไม้
หน่วยรบบันไซ
หนูยกบนใส่
ถวาย
อะโวคาโดก็มา
ฮะ
ถวาย
มีขี้ด้วยว่ะ
เออตาตาอยู่ไหนนะเอาอยู่ข้างล่างเหรอ
นัดมีขี้นะเว้ย
เนี่ยปรับภัยพิบัติต่อดีกว่า
มึงลองมาดูขี้ดิ
อยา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 แรกแรกแรกอยาอยาตาขอร้องอยาอยา
นัดมาดูขี้ดินัด
ไหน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 โอ้
ขี้เนี่ย ขี้
ไม่นี่มันคือรากต้นไม้เปล่ารากต้นไม้โลก ผมกำเนิดต้นไม้โลกอ่ะ
ไม่ใช่ละไม่ไม่ใช่ละ
เนี่ยมันมันลงมาจากฟ้าเนี่ยโดยพระเจ้าไงแล้วก็มีสายฝนลงมา
อะโวคาโดต่างหาก
อะโวคาโด โอ้
ไม่เหมือนในตอนนั้น
ยังไม่จบเหรอยังไม่จบเหรอ
ฮะ
หมดยังเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้อะไรก้อนดำๆอ่ะเมื่อกี้เห็นปะ
ไม่
เออก็เราดับเริ่มเลย
มีก้อนขี้ลอยได้ด้วยวะ
อ่ะภัยพิบัติหมดแล้วแม่เลยเย่
แล้วก้อนขี้ที่เหลือเรา ไม่มีใครรอดหรอกเชื่อเราอะ
อืม
ใครรอดถือว่าคือแบบ
โอ้โห
พระเจ้าเรียกอะ ขี้อะ
โอ
ก้อนขี้เต็มเล้ยอะ
โอเคขี้หายไปแล้ว
แม่ก็
ลอนดอน
อุ้ย
ลอนดอน next map
อังกฤษอังกฤษ อังกฤษ อังกฤษอุ้ยนานานาพวกเราเฮ้ยหลุมศพใครวะ
อเม
ลอนดอน
อเมริกาไม่ใช่หรอ
ลอนดอน
หรอ
อังกฤษอังกฤษอ่ะ
ลอนดอนลอนดอน ลอนดอน ชื่อ map มันชื่อว่าลอนดอน
ชื่อว่าดอก
ลอนดอน
เมมาเลยหมังไง
เฮ้ยมีมีปล้น มีโจรปล้นกันด้วย เอ้ย มีโจร แทะกันด้วย อุ้ยอาเกเร
เอ้ยเกเร เรามาโรงเรียนลอนดอนกันนะครับมาโรงเรียนลอนดอนวันแรกนะครับ
ช่วย อุ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เราไปสำรวจกัน <laughs> เก เฮ้ยเราลองคุยกับเขาดิ
ปะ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 
ไปดีกว่า คุยไม่รู้เรื่องอะวคาโด
ว้า วอะโวคาโด
โอ้
อะวคาโด
เม็กซิโกส่งมาหาเลย อะโวคาโดมาเลย
I am a Mexico
เดี๋ยวอ่ะไม่ได้แบบ
Tower ลอนดอน
Hello I am a Mexico
Tower ลอนดอนเว้ย
เอ็งลองเปิดเสียงเกมดิเอ็งลองเปิดเสียงเกมดิ
ทาวเวอร์
เรารู้เรารู้
เรารู้เหมือนกัน
โอ้
โอ้มัน
โอ้
ไปแล้วว่ะ
ลอนดอนโอ้ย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  โอ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ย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  โอ้
เกมเล่นกันดีๆอยู่หลังๆเราเพลินเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
สารตัดอ่ะ
เดี๋ยวเรามานะเว้ย
โอเค
โห
ว้าย
บอเสียงก่อน
มาเต็มอ่ะ
ผัดทำไทยดีกว่าผัดทำไทย ว้าย
โอ้ย ถูกหน้าไป วิ่งจับตามดอกสี่
เมื่อกี้ไข่เฮลิคอปเตอร์วะเมื่อกี้
ไม่รอดอ่ะ ตายไปตายวายวายจะฆ่าคนอื่นตายเอง
ปรับปรับภัยพิบัติดีกว่าให้มากกว่านี้
กลับไปได้
ปรับปรับไม่ได้วะ
เขาไม่โกงเลยว่ะ ว้า
เม็กซิโกมาใหม่ดิ
โอ้ย
โอ้ยบอดีโอ้ยแหลก ไปไปไปหาหาที่หาที่เกกัน หยอกหยอกเฮ้ยอันนี้ประเทศอะไรอะ
ชายแดนชายแดน
tower ด้วย หาหาที่แอบหาที่แอบนี่เจอเจอที่แอบแล้วอะไรวะน่ะ บอลลูนเหรอ ดูข้างบนดิ
เออบอก บอก
เออไปดีกว่าไปดีกว่าไปเรียนกันดีกว่า
เราไม่ได้หรอกเพราะเราแข่งไป
เฮ้ยเจ้าดูตรงนี้มีแอปเปิลนะ มานี่สิเจ้าดูตรงนี้ตรงนี้
อะไร
อะไรอะอ๋อ
โอ้ วันก่อน วัน ใช่ไว้ก่อนเรียกพอดีแล้วนะ
เดี๋ยวนะเฮ้ยเนทรอดเหรอ
เดี๋ยว อะ
เนทรอด แต่เราว่า
ใช่
แต่เราว่าคงไม่รอดแล้วแหละโดนระเบิดขนาดนั้นอะ
แต่มันอยู่ตรงบ้านบ้าน
เดี๋ยวดูก่อนดูข้างล่างก่อน เฮ้ย
มันรอดได้ไง
เออ เนี่ยเราเจอเมสซี่
แม่
เนี่ย เดี๋ยว
บอลเราเราจะโดนขู่แทง แต่อะไร อ๋อมือตู่
ที่ที่โอ้ภัยพิบัติโอ้
ใครปรับหืมใครปรับ
ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยอ่ะ
บอกมา
ก็มันในก็ก็ที่ก็ที่พวกเราปรับไว้ไง
น้องไอ้น้อง
ที่ที่ที่สูงที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไอ้ลูก
ทำให้สลามทองคำ
มันป้อนขี้ตั้งหากแอบแอบในนี่แอบ
ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้แหละ ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ตัวเองอยู่ไหนกันอะ
แล้ว
อยู่ไหนกันอะ
อย่ามีสึนามิก็พอ
อยู่ในตึก
มีสึนามิเปล่าวะ โอ้ระเบิดก้อน
ขอร้อง
โอ้
เพื่อตาย
เอื้อ
ใครรอดก็บ้าแล้วครับไอ้ทอย มีไอ้บัตรมูอายด้วย
โอ้ โอ้โคตรแหลกเลยอ่ะ
โลกเรียกพี่ตอนนั้นวันสิ้นโลกอ่ะ มันเหมือน
โคตรแหลกอ่ะ รอดเนี่ย
ใครมันจะรอดไม่ถามจริง
ฮีโร่มาช่วยแล้วคุณโต้ไปแล้วมันเฮ้ยคุณโต้มา
อุ้ยข้างล่างเก็บได้ปะเนี่ย
เหยียบได้เหยียบได้ข้างล่างเหยียบได้แต่แต่บัตร
วายเราขึ้น
ไหนขอลองหน่อย
ข้างบนมีก้อน ไข่หำด้วย
I am a Mexico
เราเจอข้างบนมีก้อนไข่หำเว้ย เราโดนดีดจากไอ้พวกเสกพวกนี้เลย
โอ้โคตรแหลกเลย
มีสนามบินด้วยว่ะ
โอเค รีเซรี map สักเอ้ยไม่ใช่ รีสักทีเถอะ
ใครมันจะรอดวะถามจริง
เฮ้ย
เออจริง
มีที่หนึ่งรอด
อันนี้
ฮะ
ไม่มันมีที่หนึ่งรอดเว้ย คือที่เดียวเท่านั้นเลยอ่ะ
ที่ไหนอะ
น่าน่ะ ตรงสีน้ำตาลนี้เดียวน่ะ โอเค ไม่รอดละ เอาค้าง เด็กแมป
บอลลูนทาวเวอร์
ไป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 
บอลลูนทาวเวอร์
อุ้ยน้ำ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 ทำไมไม่จมวะ
น้ำคำ
โอ้ เฮ้ยถ้ำอะไรอ่ะถ้ำอมตะคำ โอ้ชิ เฮ้ย อะไรนะ นักเก็ตอ่ะ นักเก็ตอ่ะ
กระดีกระดากระดากโอ้
วีทากู แล้วถ้าเติมหน้าแบบใจเกเรไปด้วย เป็นสีพวกเนี้ย
เราว่ามันอยู่ถ้ำกว่าไม่อยากอยู่กับพวกเกร
กะดีกะดีกะยากโอวีทาเกิล โมไอ
โอ้โมไอโม ต้องห้ามอยู่นิ่งนะโมไอห้ามอยู่นิ่งห้ามอยู่นิ่งโมไอห้ามอยู่นิ่ง
ทำไมอ่ะ
มันล่อเราเรา
โอ้
คือวิธีรับมือของอาห้ามอยู่นี่กระโดดไปต้องกระโดดต้องกระโดดไปกระโดดมา
แต่
มันเรียงไว้ท
แล้วหัวขาดไปแล้ว
น่ากลัวจังเลย
โอ้โห โมอาย บ้าม ใครตกแบบไปอ่ะเมื่อกี้ใครตกแบบไปอ่ะ
ำทำอะไรโดนเด้งเลยเว้ย
แอมแต่โดนกระเด็นตกน้ำไปเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวชิมมือเลย
มาดูโมอายกันนะฮะ
ก็อย่าดัง
จะตกแล้วแน่จะตกแล้วเป็นไงจะตกแล้วเราจะตกแล้วเป็นไง นี่เราจะตกแล้ว ใคร
ตกดิตก
แน่จริงแน่จริงใครก็มาดันเราดิ
ดูสไปเดอร์แมนปะเนี่ย
เราจริงๆเรายังเรายังไม่ตุยเราเกาะหน้าต่างอยู่
แล้วก็ต่อหน้าต่างเหมือนกันนะเว้ยเหมือนกัน
อะ <laughs> อะไรนะเองตกมาด้วยเหรอ
อะไรกันวะ
ใช่
โอ้แหลก อะไรวะน้า
ด่านแล้ว
นี่ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดเองเชื่อเราปะ
ด่านแล้ว
หน่วยรบ
นี่อันนี้ปลอดภัยอันนี้อันนี้คืออันตรายที่สุดแล้วดูดิ
แทงน้ำวันนั้นแทงน้ำ
เอ้ย จะตามมาทำไมเนี่ยโอ้เออเออเจ็บเจ็บ I am a Mexico
อุ้ยราชาสไปเดอร์แมน ตอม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 อยากอยากไปอยู่บนเรือรถมันว่ะ
กระดิกระดิกระดากโอวีทาโก
เรารู้แล้วที่ปลอดภัยอยู่ไหนแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะสลามสลามสลาม
ไหนสลามไหนสลาม
ปีศาจสลามไหม
โอ้โหนี่ไงที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุด
งานอันตรายกว่านี่ปลอดภัยมากเลย
อุ้ยอะไรตกมาต่อหน้าวะ
เอเลี่ยนสลาม
เอเลียน มันคือเอเลียน
อยู่ได้ไงอ่ะเนี่ยเองมันไม่ถึงก่อนนี้ได้ไง
ไอ้ทามระวัง
ไปได้ เออมันกระโดดสูงบอก
มันไปได้
ถ้าไปทำลายของสิ่งของเนื้อ
เอเลี่ยน เอเลี่ยนกินบล็อกได้ด้วยโอ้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 ยเจ็บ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 โอ้ย
มันจะยิ่งตัวใหญ่ ถ้ามันยิ่งตัว เล็ก มันจะยิ่งตัวใหญ่ ถ้าไม่ยิ่งทำลายสิ่งของมันจะยิ่งตัวใหญ่นะเว้ยระวังนะเนสกัดด้วยระวังด้วย
โอ้ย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 เลือดเลือดเลือดแดงแป๊ดเลยเลือดแดงแป๊ดเลย
โอ้ตัวนั้น โอ้ทำอะไรไม่ได้แต่เขา
เลือดแดงแป๊ดเลยเลือดเราแดงแป๊ดเลย
กินสัตว์อ่ะ เนสสัตว์แล้ว อ้ายโดนกินตาย
มันคือมันมีลูกสลามด้วยเหรอ
โอ้โหพระราชาสลาม
มีพระราชาก็มา
พระราชาสลามดูดกินทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่านถือว่าจะตาย
รู้ไหม พระราชาสลามมาจากเกมอะไรรู้ไหม
พลังบิดพลังบิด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 หมดบิดหมด
เรารู้เรารู้ ไอ้ตั๊ดเราว่าไงเราว่าไงตั๊ดก็ต้องตาย
โอ้ เกือบแล้วเกือบโดนแล้ว
เอาว่ายังไงนะ
โอ้กระโดด yes รอด
รอดได้ไง
เราอยากไปตรงเรือรบเว้ย โอ้ทำไมทำไมทำไมพวกเราไปล่อมันตกน้ำอ่ะ
ปุ้ม
ทีนี้ พวกเราล่อมันตกน้ำ
Hello guys ไอ้ไอ้แต่กูปุ๊บใหม่ๆอะ
แต่พอ ขาดไปยัง
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเยโอ เอ๊ะดูดูเลือดเราดิทำไมเลือดเราไม่รี
ไม่รู้อ่ะเพราะเองเองอยู่ที่เดิม
เป็นเรื่องแอปเปิลที่รักษา
แอปเปิลแอปเปิลกินไม่ได้ด้วยโอ้โหภัยพิบัติ
เขาบอกว่าอยู่แล้ว
พวกเองอยู่ไหน
ไว้ไปหลอกเรากลัวตัดจับเราไปฆ่า
มานี่สิจ้าตรงนี้มีขนมนะเอ้ยตรงนี้มีแอปเปิลนะ
บอกว่านายจะปลอด
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือที่ปลอดที่อันตรายที่สุดก็คือที่ปลอดภัยที่สุด
ที่อันตรายสุดคือที่นั่งขี่เหรอ
อ๋อ นี่อันนี้อันนี้อันตรายที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดด้วย
แล้วอยู่ถังแล้วก็เป็นเนื้อเนื้อสีแดง
เนี่ยดูเลือดเราดิเป็นไงเลือดเราโคตรเยอะ อะไรอ่ะ
โอ้ยชิ
โอ้ยแหลก
ๆชิวเกิน
เอาว่า
เอื้อ
เกิน ชิวเกิน
แอะ
ชิวไปเปล่า
โอ้
เนี่ย
มือตึ๊บเลย
โคตรยาก
ใครรอดอ่ะเอ็งบอกว่าชิวเกินไม่หรอ
บอกชิวเกิน
ต้องต้อง
It's red in girl I walk you fly in girl
เอ็งดูสภาพกอเรียมไทย
ภัยพิบัติใกล้หมดแล้วใช่ไหม
เอ็งดูสภาพกอเรียมไทย
นึกอะไรดีๆออกละนี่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 
เกินไป
สภาพเกาะอะไรก็ไม่รู้
วันสิ้นโลกชัด
แต่คิดว่าจะผ่านมาได้เลย
ชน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  เฮ้ยกลับแล้วนิดเดียว
เดทเน็ตแน่
อ้า
ตายแย่จะฆ่าเขาก็ตาย
เอ้ยข้างล่างมีอะไรสีชมพูไม่รู้อ่ะเอ็งลองโดดมาดิเมื่อกี้มีสุมีสีชมพูแล้วก็มีสลามด้วย
ไม่เชื่อโม้ ตา เอาแล้วเนี่ยหน้าปานานาก็ดี
อะไรวะเนี่ย อุ้ยขอกินนมกินนมแบะแบะอะไรวะ
ไม่โอ้ยเอาค่า มีคนเอาโมเดลมิโกะ
โอ้โหจะไม่ได้ไปเลย
Skibidi Toilet
จะไม่ได้ยอมดอมยัดยัด
ร้อนจังเลยร้อนจังเลย
คลิปการโลบอกห้ามนะฉันเอาคลิปการโลบอก
ไหน ไหน
ของเรา
ฉันคง เดินออกไปไอ้จี้
ขอขอขอ
ของฟรีใครอยากยังอยากได้วะ
อู้
สิบดอลลาร์
สิบก็ก็ประมาณก็ประมาณหลายหลาย Robux เลยอะ
สิบดอลลาร์อู้สนิมเกาะ
โอ้ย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 โดนไฟอุ้ยอุ้ยอุ้ยสนิมสนิมกัดโคตรเจ็บเลยอุ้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 ย
โว้ ทั้งปืนเลยสนิมขึ้นทั้งปืน
อยู่บนเป็ดเราจะรอดเว้ย
เออ โดนสนสนิมทั้งหมดหลังคา เองคอเราขาด
เราว่าไม่ค่ะเราว่ารู้สึกว่าตรงที่เราอยู่มันรู้สึกมันจะเหมือนจะถล่มอ่ะ
เราไม่น่าเข้าไปในห้างเลยว่ะ เราเราไม่เราไม่ขึ้นไปอยู่บนธงสหรัฐอะ
อันนี้กินกินกินเราให้กินเราให้กินลูกอมลูกอม โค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 
เอาไป
ทำไมมันโหดนะคะทำไมเป็นราชาตึงตึงตึง
หอ หออ่ะไอเนทหาย บัม
What the hell
บัม บัม สาย
โอ้ย เอ้ย
ผลักเราให้ผลักเราให้ล้มดีผลักเราให้ล้มดีเลย
โอ้ยโลกเหรอคุณจะไปอยู่โลกของพวกเรา
เมื่อกี้เนทเกือบล้มอ่ะ ฮะแค่เนี้ยนะ อืม คิดอะไรดีๆออกละ
คิดอะไรอ่ะ
จะได้ตายแบบนั้น
<laughs>
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยตรงเนี้ยคือที่ปลอดภัยที่สุดละ
แล้วว่าเราขึ้นไปแล้วว่าเราอยู่ไปเราว่าเราอยู่ในปล่องไฟดีกว่า ปล่องไฟบูดเข้าไม่ได้
อย่าภัยพิบัติก็พอ
ขอหนึ่งบริษัทก็พอแล้วตอนนี้ไม่เอาพันไม่เอาพันล้าน
เดี๋ยวแรงโน้มถ่วงปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
โรนัลโด อ๋อ มาจากคุย
ซุปเปอร์โดโรนัลโดมาไงซุปเปอร์โรนัลโดโอ้โล
โลก โลก
นี่ไงจัดให้เลยเนี่ยหนึ่งภัยพิบัติไงเราจัดให้เลยเนี่ย
ใครรอดบ้างวะ
เองดูสภาพดิ เองดูสภาพโลกดิ
เหลือแต่แกนโลกอ่ะ
โล้นอ่ะบอกเลยโคตรโล้นอ่ะ
เนทเนทเนทเราให้นาฬิกาตายเองเอาไหม
นาฬิกานาฬิกาเอาไว้โหวตด่านนะเว้ย
นั่นแหละเองเราให้นาฬิกาตายเอง เองจะได้ตายไวๆ
มาดีผักดีผักก็ดีผักก็ดี
<laughs> ไอ้ไอ้นี่เป็นสไปเดอร์แมน แล้วก็ดุ๋ม
ไหน
ทำได้อยากเป็นสไปเดอร์แมนบอกเองเองเองเดินเนี่ยเองอยู่ตรงนี้แล้วเองก็ถือลูกโป่งอ่ะ
ไม่ต้องทำอย่างนี้เว้ยต้องเดินไปแล้วก็หันหน้าไปตรงกระจกอะ
โอ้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 เลือดเหลือครึ่งหลอดสไปเดอร์แมน
ฮะ มีกระจกบังอยู่ ยา นั้นเราขอถามมึงหน่อยดิ
ว่า โมเท
แต่เองกำลังอันนี้อยู่ป่ะ
เน็กแมปโมเท
ฮะ
ปิดอ่ะ
เองเล่นเฉยๆหรือว่ากำลัง
เนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้เราจะอยู่ตรงนี้บอกเลยอันนี้คือที่ปลอดภัยที่สุดละเองเชื่อปะ
กระบะว้าวหากลางหัวไอ้ตัด
<laughs> ไม่เอาฟ้าผ่าก็พอ
กลางหัวไอ้ตัดเลยนะเว้ย
แต่ว่าถ้าเป็นภัยพิบัติเราก็รอดนะ
เหรอ
นี่เราอยู่บนหลังคาแล้วรอดถึงเกี่ยว
ไม่ไม่สิตรงนี้ต้องตรงนี้ตรงเนี้ยคือปลอดภัยที่สุดแล้ว
กระบะไอ้ตัดโดน โดนฟ้าผ่า ผ่าผ่าใส่เขาแล้วตัดก็ตกลงมาตาย
นี่เราจะเต้นรอนี่เต้นรอ
เรากำลังยำกระหม่อมปับ
โอ้ภัยพิบัติ
ว้าว
แผ่นดินไหว
โอ้ ลาวามา
แผ่นดินไหวบ้านใครวะ กบาท
โอ้ก้อนอะไรมาเต็มอ่ะ
โดนทีเดียวตาย
เอ้ยมันลอยมาตรงนี้ด้วย ไหนลองโดนนี้ตายเปล่าไม่เห็นตายเลย
อะไรนะตัด
มันมันมายันจุดเกิดด้วยเว้ยลาวาโดนอ่ะ
โหลาวา
คนเนี่ยเนี่ยแล้วตรงนี้อยู่ตรงภูเขาไฟ
จุดเกิดก็โดนลาวาไม่ทำไง
ไม่โดนหรอกโหด
ไม่จุดเกิดอะโดนลาวาเหมือนกันเว้ย
โดน
อยู่ตรงภูเขาไฟอะครับ
เย้เราถึงแล้วภูเขาไฟ
แล้วพี่จะไปได้เหรอ
เอามาเราเรามามาหาอีกแล้ว
เราจะลองเข้าไปเราจะลองเข้าไปตรงกลาง
ว่าไง
โอ้ยเข้าไปไม่ได้ เข้าไปได้แล้วเอื้อ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เอ็งลองเอ็งลองเข้าไปตรงกลางดิเอ็งลองเข้าไปตรงกลางดิ
เจ็บนะ
เอ็งลองเข้าไปตรงกลางภูเขาไฟดิ
เอ็งดูดิมันมีก้อนอันนี้ก้อนของภูเขาไฟดิเว้ย
ทำไรเอ็งลองเอ็งลองเข้าไปตรงกลางภูเขาไฟดิเอ็งลองลงไปดิ
ก่อน เอาอะเราไม่เชื่อตาอย่ามาโกหกเราเลย โอ้
เขาแจกห้าสิบ
ก่อน
Robux ด้วยแจกห้าสิบ Robux แจกห้าสิบ Robux
เออแจกห้าสิบ Robux นะ ถ้าเข้าไปอ่ะ ไอ้เน่
เฮ้ยตัวสกายเปีย
ไหนอะ
ฮะเกิดที่ไหนเนี่ย
ทำไมเรามาเป็นเพื่อนยาก
ยาก
ทำไมทำไมทำไมต้องไม่เกิดอยู่ข้างบนเลยวะ
ไม่รู้
อันนี้ลองไปเหยียบเมฆนี้ลองไปเหยียบเมฆนี้
ว้า โอ้ยตกตาย
อะไรแล้ววะนั่นจะไม่รอดวะ
ทำไทยออกจากสาย
เอ็ง ข้างบนเมฆข้างบนเมฆมันอยู่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเว้ยดูดิ
โอเค
ทำอะไรอะทำไปไหน
ไม่เกือบแล้วเนี่ย บ้ม อะไรวะน่า ซุปเปอร์โทโรนาโด
รับดูอะไรทอร์นาโด
โอ้โหทอร์นาโด
ไอ้ทำไปไหนอะ
ทอร์นาโด ไม่รู้มันออกจากสาย
ถ่ายมาโคตรนานแล้วเนี่ย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ bye bye เย
โคตรนาน
้